และเมื่อเราเขียนขอไข่ได้ชุดต่อไปก็คือ บ.ใบไม้บอปลานอหนู แล้วก็ สบฤษีนะคะ บ.ใบไม้ก็คือขอไข่ที่อ้วนมาหน่อยเท่านั้นเอง วิธีเขียน บ.ใบไม้ให้ดูอ้วนกว่าขอไข่นะคะ ก็คือเส้นซิกแซกเส้นแรกเนี่ย จะ ตวัดไปทางข้างหลังเยอะกว่าหน่อย ดูอีกครั้งนะคะ โค้งไปทางขวา แล้วก็ไปทางซ้ายเยอะหน่อย เพื่อที่จะได้ ตวัดมาข้างหลังเยอะขึ้น แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ดูเส้นจริงอีกครั้งนะคะ พอจะถึงพื้นแล้วก็ ลากมาทางขวาเยอะๆหน่อย จะได้ ดูอ้วนๆกว่า ขอไข่นะคะ ลองดูเปรียบเทียบกัน ขอไข่เราจะหยุดแค่ประมาณนี้ ผอมๆ หรืออาจจะอ้วนประมาณนี้ แต่ถ้า บ.ใบไม้ ต้องตวัดไปข้างหลังเลยล่ะค่ะ จะได้ดูเป็น บ.ใบไม้นะคะ ถ้าหากเป็นปอปลาก็แค่ วาด บ.ใบไม้ แต่ ให้หางยาว ถ้าเป็น สอฤาษีก็คือ บ.ใบไม้นั่นแหละค่ะ แต่เติม เส้นโค้งสระเข้าไป ถ้าเป็นนอหนู ก็เช่นกันค่ะ คือแค่เติมหาง โค้งเล็กๆนี้เข้าไปก็เป็นนอหนูแล้ว